โอเคฮะมากันแบบแอบๆนะฮะตอนนี้ ก็มาถึงคิวของเจ้าเคสบ้างนะฮะอันนี้เป็นเคส คูแมนของ ยี่ห้อของ tsunami นะฮะที่เขาทำ Case Com ค่อนข้างที่จะเป็นหลักนะฮะ เป็นรุ่น Galaxy G16K นะฮะเป็น Dual Ring นะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีพัดลมให้กี่ตัวเดี๋ยวเรามาแกะกันดูกันเลย อันนี้ของส่งมาไวมากนะฮะสั่ง วันเดียวก็มาแล้ว อันนี้จากชื่อร้านของเขาเองเลยฮะ ของ tsunami โดยตรงนะ tsunami ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับ tsunami นะสงสัยเขาเป็นร้านที่ ตั้งขึ้นมาตอนที่มี tsunami หรือเปล่า <laughs> แหมว่าไปเรื่อยโอเค โอ้ใหญ่นะครับ อ๋อใหญ่อยู่นะผมขอวางข้างล่างก่อน ดึงขึ้นมาก่อนนะ หนักใช้ได้เลย โอ้ดึงไม่ออก เนี่ยเดี๋ยวต้องใช้เท้าช่วยนิดนึง โอเค นะครับเคสเขาก็ แพ็คมาค่อนข้างจะดีเลย ด้านข้างเป็นกระจกนะฮะอันนี้ ดูสวยงามมากนะครับสำหรับพลาสติกนะ มาดูกัน ว่ามีอะไรมาให้บ้างนะฮะ โอ้ย แกะยากจังเลย โอเค ด้านบนเป็นในนี้นะฮะแผ่นแม่เหล็ก เอาไว้โอ้เขาติดพัดลมมาเป็นแบบ RGB ด้วยนะฮะด้านบนนี่มีพัดลม RGB อยู่ข้างบนตรงนี้ก็แปะไปอย่างนี้ฮะเป็น กรองฝุ่นนิดนึงประมาณนั้น ใช้ได้เลยนะ แล้วด้านข้างก็เป็นกระจกนะฮะ เป็นกระจกเขาได้โชว์ภายในได้อันนี้ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์เลย โอเค มีเขียนว่า tsunami อยู่ด้านใน แล้วก็มี port ต่างๆที่เชื่อมต่อปกตินะฮะเป็นปุ่มข้างหน้ามี ปุ่มกด เปิด ปุ่ม แล้วก็มี USB มีต่อไมค์แล้วก็มี reset นะตรงนี้ มีพัดลมมาให้ ข้างบนนี้ข้างบน2ตัวนะฮะระบายอากาศ อันนี้เป็นรุ่นคูลแมนเหมือนกันนะแล้วก็ด้านหลังตัวหนึ่งนี่ ผมว่าเหลือละเหลือเฟือ ด้านหน้าเป็น ระบบลมดูดนะฮะลมดูด มันก็จะมีไฟกับพัดลมที่อยู่ด้านบนกับพัดลมที่ ออกด้านหลัง ตัวนี้เป็นไฟแบบ RGB ของ tsunami เลยนะฮะพัดลมของเขาก็ โอเคนะดูสวยงามเลยแล้วก็มี สายไป2แบบนะฮะ ดู LED น่าจะ หลุดออกมานิดนึงเดี๋ยวค่อยใส่เข้าไปนะอันนี้เป็นด้านข้างเป็นกระจกเลย ด้านหน้าน่าจะถอดได้ไหมผมดึงออกก่อน ปกติมันน่าจะถอดได้ ได้อยู่ สงสัยจะติดล็อกนะฮะแต่ว่า โอเคนะ หน้าตาดีอยู่นะฮะใช้ได้อยู่มีแถม น็อตด้วย น็อตแถมน็อตของ สำหรับล็อกบอร์ดนะฮะนี่ ดีเลยอันนี้ ชอบมากครับ work มาก แล้วก็เป็นช่องของ power supply อยู่แล้วด้านล่าง โอเค แล้วก็ ด้านข้างมี ที่เสียบสล็อตอะไรอีกไม่มีนะฮะคือไม่มีล็อกอยู่ตรงนี้ ด้านข้างเพื่อใส่พวก ฮาร์ดดิสก์นะฮะตรงนูนๆอยู่ตรงเนี้ย สามารถเอาพวก SSD ใส่เข้าไปได้นะ ด้านหลังก็ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูว่า ประกอบเสร็จแล้วมันจะมีไฟออกมาเป็นสวยงามขนาดไหนนะอันนี้สำหรับเคสของ tsunami รุ่นบอกไปยัง น่าจะบอกไปแล้วเนาะ <laughs> โอเคนะสำหรับ Case tsunami เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันอีกทีตอนที่ประกอบเสร็จนะว่าไฟมันสวยขนาดไหนนะสำหรับตัวนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะไงฝากกดติดตามด้วยนะว่าประกอบเสร็จหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองกันด้วยนะฮะสำหรับ CPU Core i9 นะฮะ Gen 12 นะฮะ 12900F นะฮะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับที่รับชมครับ